ปลายทางสถานี สุราษฎร์ธานี ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is the Special Express Train number 43. Kindly board on platform number
ครับเดี๋ยววัน นี้พาชมวิว
1. Thank you.
ขบวน 43 กันครับ
请注意，
วันนี้อากาศ
到达的火车是特快列车速
ดีมาก ครับบรรยากาศ
43，从
ของวิวข้างบน
中央车站至苏勒他尼，乘客
วันนี้ 43 ตอนนี้ก่อนเข้าหัวหินที่ช้าอยู่ 10 นาทีครับ
请登上平台号1，谢谢您。
ไม่รู้ ว่า เข้าชุมพรจะตามเวลาหรือเปล่าเดี๋ยวจะต้องวิ่งให้ตามเวลาครับ วันนี้ 43 ก็กำลังจะเข้ามาแล้วครับ ผ่านสถานีห้วยทรายใต้มาแล้ว เรารอดูวิวข้างหน้ากันครับผม นี่ครับวันนี้มากับช่างเครื่องสุดหล่อ เงี้ยว หิวของมาเต็มเลยครับ ครับ ตอนนี้ขบวน 43 ก็ กำลังเข้าสถานีหัวหินครับ วันนี้เราได้เจ้า อ้วนเล็กอยู่ข้างหน้าครับวันนี้ มาผอมเพรียวมาเลย มาแล้วครับมาแล้ว วันนี้เราก็มา3คันครับผม ตอนนี้เราก็ท้ายดีแล้วครับ ก็ทำขบวนออกจากสถานีหัวหินแล้วครับตอนนี้
43ออกหัวหิน44ครับ44
ออกหัวหิน 44 ช้าเวลา10 นาที โอ้ย กล้องหล่นครับกล้องหล่นวันนี้
2902 43ไว้44ครับ
แหมกล้องหล่นอีกแล้วครับ บรรยากาศของตัวเมืองหัวหินครับ นั่นก็คือเขาหินเหล็กไฟครับหรือว่าเป็นเขาเรดาร์เหมือนกัน ครับตอนนี้เราก็จะเข้าสถานีวังพงครับ เจอรถตรวจสภาพทางอยู่คันหนึ่งรถต๊อกรถต๊อก ไม่รู้จะโดนฝนหรือเปล่าครับดูอากาศแล้วโอ้โห ท้องฟ้าฝั่งนู้นไม่เห็น เมฆไม่เห็นอะไรเลย นี่ครับเราแซงรถต๊อกครับ มาแล้วครับฝนเริ่มมาแล้ว โอ้ตรงนี้ก็มีรอยฝนตกไปแล้วครับ ตอนนี้เข้าสถานีวังพง ตามเวลาออก 10:52 น.มาแล้วครับฝนเริ่มโปรยปลายมาที่หน้ารถแล้วครับ
โอ้โห เสียงกระเป๋าต้อง
โอ้โหข้างหน้า กระหน่ำมาเลยครับข้างหน้า เริ่มมาแล้วก็ฝนเริ่มมาแล้ว วันนี้เราก็มีขนมนี่ครับนี่เขาเรียกขนมอะไรไม่รู้ครับ ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อ ไส้สับปะรด ลองกิน อร่อย
เดินทางเรียบร้อยครับ
นี่แล้ว ออก58ครับ วังพง58ช้า6 นาที ไปกันต่อครับ โอ้โหฝนมาแล้วครับตอนนี้ เราโดนฝนแล้วครับฝนเริ่มตกลงมาแล้ว ตั้งแต่ออกวังพงครับ บรรยากาศเมฆ ครึ้มเลย โอ้ยฝนตกแล้วครับ แถว ไป เฮ้ยห้วยขวาง บางครั้งภูเขามีแดด เรียกนา เมื่อกี้ แดดฝนตกครับตอนนี้แดดเปรี้ยงเลย ยอดเลยครับเจอทั้งฝนเจอทั้งแดด ตรงนี้ก็จะเป็นสถานี สามกระทาย บรรยากาศแถวนี้จะมีต้นตาลเยอะครับ เหมือนแถวเพชรบุรีเลย นี่ครับสถานีสามกระทาย ก็มีผู้โดยสารมารอขบวน254ครับ หลังสวนธนบุรี นี่เราก็จะผ่านสถานีที่วิวสวยๆครับ สถานีทุ่งมะเม่า ใกล้จะสวนกับขบวน254ด้วยครับไม่รู้จะได้วิวสวยๆไหม รู้สึกว่าจะออกคันกระไดมาแล้วครับจากที่ได้ยินวอโอ้มาแล้วครับ
เอาได้43ผ่านไป32
นี่ครับไปแล้วครับ สวนกันเรียบร้อย ครับก็อยากให้ดูวิวทะเลเหมือนเดิมครับ รถไฟวิ่งเลียบริมทะเล
43ผ่านไป32 2ครับ หัวนอกคู่2 4ออกไป34รับทราบครับ 2 4 3 4
ตอนนี้เราก็กำลัง จะถึงประจวบแล้วครับ ตามเวลานี่จะถึง 11:40 ออก 11:41 นาที ก็ออกหัวหินมาช้า 10 ตอนนี้เข้าประจวบเหลือช้า 2 นาทีแล้วครับ นี่ทางขวาเราเมื่อกี้ที่ผ่านไปก็เป็นสนามกีฬาของประจวบ FC ครับ ขึ้น เล่นไทยลีกไปแล้ว เราก็กำลังจะเข้าสู่สถานีประจวบคีรีขันธ์ เดี๋ยวก็น่าจะใกล้ๆได้ สถานีใหม่แล้วครับ ได้ใช้ไม่ใช่ได้ใหม่ใหม่ได้แล้ว ตามเวลาเราจะออกที่นี่ 11:40 ครับ ได้เวลาออกประจวบ 43 ช้า 2 นาทีครับ ไปกันต่อครับมุ่งหน้าสู่ห้วยยาง บ้านกูดบางพันใหญ่เป็นสถานีต่อไป ตอนนี้เราก็เข้า สถานีบางสะพานใหญ่ครับ
243ก็เรียกว่าสองครับ
ตามเวลาอยู่
สองครับ รับผู้โดยสารหน้าสถานีเก่าครับ ทราบ โอ้ยโอ้ย
ครับผม
ขอแรกผังควบคุมเลขที่14วันนี้ จอดพานน้อย1 นาที
รับทราบครับ ครับ วันนี้เราก็ถึงบางสะพานใหญ่ โอเค ถึงแล้ว นี่เราก็รอ 40 มาครับ วันนี้ผู้โดยสารเยอะ กับเราออกบางสะพานใหญ่เที่ยง 38 ตามเวลา ครับตอนนี้ 40 ก็ยังไม่มาครับ
ว่าเป็นร้อย4338ครับ
ไม่รู้สวนตรงไหนครับวันนี้ น่าจะช้ามาครับปกติสวนกันที่นี่แหละ เราเห็นขบวน 40 มาแล้วครับ นี่ครับเรามีขบวน 778 ครับ สวนไปแล้ว 778 ที่เขาชัยราช มาบอมฤตครับมาบอมฤต โอ้วันนี้คนขึ้นเยอะครับ คนขึ้นคนลงเยอะเหมือนกันที่มาบอมฤต สะพานเก่า ครับวันนี้ขบวน43ก็เข้าทางหนึ่งอีกแล้วครับ ทางหนึ่งที่ชุมพรเลย นี่ครับ เข้าชุมพรตามเวลา เท่าไหร่ 13:50 13:50 ทำเวลาได้10 นาที ตอนนี้เราเข้าสถานีชุมพรในรางที่1ครับ วันนี้ก็แดดดีมาก แดดเปรี้ยงเลยครับวันนี้ครับ โอ้ ชุมพร ผมก็เปลี่ยนเวรที่นี่แล้วครับอีกเวรหนึ่งก็จะรับจากชุมพรไปสุราษฎร์ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ รอชมคลิปถัดไปกันนะครับผม แหมวันนี้ผู้โดยสารเยอะอีกแล้ว จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ